สวัสดีครับวันนี้ทางช่อง Usuper.channel เรานะครับเราก็จะมาเล่าเรื่องทศชาติชาดก คือ10ชาติสุดท้ายขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับในแบบฉบับย่อ ทศชาติชาดกนี้ก็จะเป็นเรื่องที่นิยม แพร่หลายมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับ ก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่28นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นตอนที่3นะครับเป็นตอนสุวรรณสามชาดกนะครับ สุวรรณสามชาดกเนี่ยเป็นทศชาติชาดกใน ชาติที่พระโพธิสัตว์ทรงเสวยพระชาติเป็นสุวรรณสามนะครับ สุวรรณสามเนี่ยเป็นบุตรของพราหมณ์สองผัวเมียนะครับก็คือทุกูลดาบส และปาริกาดาบสินีนะครับ ซึ่งทั้งพราหมณ์ทั้งสองเนี่ยก็เป็นบุตรแล้วก็เป็นบุตรีของนายพรานนะครับ ซึ่งนายพรานก็มีอาชีพ ล่าสัตว์นะครับซึ่ง พราหมณ์ทั้งสองเนี่ยก็ไม่ได้มีความประสงค์ที่จะล่าสัตว์ ก็จึงพากันออกบวชไปอยู่ในป่ารักษาศีลนะครับ แล้วพระอินทร์เนี่ยทรงเห็นว่าพราหมณ์ทั้งสองเนี่ยในอนาคตจะเกิดอันตรายขึ้นก็จึงพระราชทานพระโพธิสัตว์ให้มาจุติเพื่อมาปฏิบัติ นามว่าสุวรรณสามนะครับ และเหตุการณ์ที่พระอินทร์ทรงเล็งเห็นก็เกิดขึ้นกับพราหมณ์สองผัวเมีย เพราะในวันที่พราหมณ์สองผัวเมียเนี่ยออก ไปหาผลไม้ในป่านะครับก็โดนงูพ่นพิษใส่นะครับ แล้วก็หลังจากโดนพ่นพิษใส่ก็ทำให้ตาบอดนะครับพอทำตาบอดเนี่ยก็คือ ก็มีบุตรเนี่ยนะครับคอยช่วยดูแลก็คือสุวรรณสามก็คอยช่วยดูแลพราหมณ์ทั้งสองผัวเมียนะครับคือ พราหมณ์ที่เป็นพ่อแม่นะครับ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งสุวรรณสามก็ออกไปตักน้ำพร้อมกับฝูงเนื้อนะครับ แต่ก็ไม่ได้กลับมาอีกเพราะว่าสุวรรณสามโดนพระเจ้าปิยคราชนะครับยิงลูกศรอาบยาพิษใส่เนื่องจากพระองค์สงสัยว่าสุวรรณสามเป็นคน หรือเป็นเทวดาหรือเป็นนาคกันแน่ แต่พอรู้ความจริงจากปากสุวรรณสาม ท่านจึงสัญญากับทางสุวรรณสามนะครับว่าจะดูแล ทำพ่อแม่ให้นะครับ ที่ตาบอดให้แทนสุวรรณสามนะครับ แล้วก็พระองค์ก็เสด็จไปที่ยังอาสมแล้วก็แจ้งความจริงให้ดาบสได้รู้ความจริงว่าสุวรรณสามได้ เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ส่วนดาบสทั้งสองก็ หรือพราหมณ์ทั้งสองก็ขอให้พระเจ้าปิลยักขราชนะครับ พาไป หาลูกชายนะครับ เมื่อไปถึงทุกุลดาบสแล้วก็ปาริกาดาบสินีนะครับต่างพรรณนาถึงความดีของสุวรรณสาม จนเทพธิดานามว่า สุนทรี ผู้เคยเป็นแม่ของสุวรรณสามเมื่อชาติก่อน ได้ร่วมมาทำสัจจะอธิษฐานร่วมกับดาบสทั้งสองแล้วก็พระเจ้าปิลยักขราชนะครับจนทำให้สุวรรณสามฟื้นขึ้นมา และสุวรรณสามก็ได้แสดงธรรมแก่พระราชา เมื่อพระราชาเสด็จกลับ ไปยัง พระนครหรือเมืองครับก็ได้ปกครองบ้านเมืองโดย ชอบธรรมนะครับหรือโดยสิทธิพิธราชธรรมนะครับ ส่วนคติธรรมที่ได้จาก สุวรรณสามชาดกนะครับก็คือเรื่องของการบำเพ็ญเมตตาบารมีนะครับ คือเมตตาบารมีก็ว่าด้วยเรื่องของการมีเมตตาจิตนะครับ ซึ่งจะทำให้ชีวิตสุขสงบได้โดยไร้พยานพันตรายอันตรายใดๆนะครับ เพราะว่าธรรมะก็คือเกาะแก้ว คุ้มครองไม่ให้ผู้ใดทำร้ายได้นะครับ เมตตาบารมีเนี่ยหมายถึงการมีความปรารถนาดีมีความรักต่อสัตว์ทั้งหลายในโลกอย่างเท่าเทียมกันนะครับประดุจมารดารักบุตร ส่วนในเรื่องของสุวรรณสามชาดกนะครับก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังตามวัดต่างๆก็น่าจะเป็นฉากที่ สุวรรณสามโดน พระเจ้าปิลยักขราชนะครับยิงธนูใส่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่มีตาม วัดต่างๆถ้าเพื่อนๆได้เห็นก็คือ อันนี้ก็จะเป็นชาดกในตอนที่3นะครับ สำหรับคลิปเรื่องทศชาติชาดกในตอนที่3สุวรรณสามชาดกนะครับ ของทางช่อง Usuper.channels เราก็คงมีประมาณนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม ช่อง Usuper.channel ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปในตอนต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆเราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ